สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon ครับ วันนี้นะครับผมมาทุกท่านมาที่วัด ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับ ก็วันนี้มาทำอะไรนะครับ เป็น วันสำคัญของแอดชายเองนะครับ ก็คือวันคล้ายวันเกิดนั่นเองนะครับ ปีนี้ก็เข้าปีอายุ 38 แล้วนะครับ ปีนี้วันที่ 17 ตรงกับวันพุธนะฮะวันพุธนะฮะเดือนมีนานะครับ ก็วันนี้มาทำบุญวันเกิดนะครับ ก็มาไหว้พระธาตุนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปด้านในนะครับนี่นะฮะรับดอกไม้ ไปเดี๋ยวตามแอดเข้าไปข้างใน ก็ วันนี้ได้มาทำบุญนะครับ
ได้แล้วค่ะ
นี่นะครับก็หลังจากที่เรารับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ จากจุด ด้านหน้านะครับ ก็เข้ามาด้านในก็มาจุดธูปจุดเทียนกันนะครับ คนละชุดนะครับ นี่นะครับ ก็ช่วงนี้แดดร้อนนะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่วัดก็จะเอาเต็นท์ นี่นะครับผ้าใบมากางให้นะครับ ครับกล่าวนมัสการพระธาตุเชิงชุมนะครับ ตั้งนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มหาวาปีปุเรสุวรรณ พิงคาระราเชนะถาปิตังจตุพุทธ ปาทวรัญชังศิรสานามามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการรอยพระพุทธบาทของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่พระองค์ ที่พระเจ้าสุวรรณพิงคาระ ให้สถาปนาไว้ณเมืองหนองหานหลวงด้วยเศียรเกล้า สาธุ แล้วก็จะมีคาถาบูชาพญานาคพญาสุวรรณนาคราชนะฮะสุวรรณนาคนะครับ ปัจฉิมรัศมิง
ปัจฉิมรัสมิง
ทิสาภาเค
ทิสาภาเค สันตินาคามหิ
สันตินาคา มหิทธิกา
ธิกา
เอ
เอหิ
หิตุมเห
หิตุมเห
อนุรักขันตุ
อนุ รักขันตุ อ
อโรคะเย
โรคะเย
นะ
นะสุเข
สุเข นะจะสาธุนะครับ
นะจะสาธุ
สาธุนะครับ นี่นะครับก็ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ นี่ ก็ ตัดนะครับ ก็ นี่แอดมินก็ กำลังขอพรนะครับ
เดี๋ยว เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ ก็เอาไว้ตรงไหนอ่ะ อ๋อ ต้องร่ม แดดนะดอกไม้ก็ แบบเอา
สำหรับด้านในนะครับองค์หลวงพ่อพระองค์แสนนะครับ อยู่คู่เมืองสกลนครมานะครับ นี่นะครับบริเวณด้านในนะครับ ทั้งสอง
สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิลาโภชโยนิจังสัพพะสิทธิภวันตุเตอายุวัณโณสุขังพลัง สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิลาโภชโยนิจังสัพพะสิทธิภวันตุเต อายุวัณโณสุขังพลังหลวงพ่อแสนคุ้มครองพระธาตุเชิงครองแผ่นดินที่มีแต่ความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตนะครับโชคดีครับ
นั่นน่ะหนูถ่ายนะ ก็วันเกิดเพื่อนก็เลย
เป็นวันเกิดครับก็เลยมารดน้ำมนต์แล้วก็ผูกแขน
สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิลาโภชโยนิจังสัพพะสิทธิภวันตุเตอายุวัณโณสุขังพลัง อายุโทภรโททีโรวันโทปฏิภาณโทสุขัตถาตาเมทวีสุขังโทจิคันทติอายุงทัตวาพลังวนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยสวาโหติยถะยโทปปัชชติตีโชคดีนะคุณโยมเดินทางใกล้ๆแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สาธุอนุโมทามิ
ใช่
คืนนี้นอนที่ธาตุพนมครับ
เลื่อนเข้ามานะครับคุณโยม
จะหอบองค์พระธาตุแล้วก็ทำบุญ สร้าง วัด
สิทธิกิตังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภทโยนิจังสัพพสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพระลัง
นี่นะครับก็ หลังจากที่ ได้รดน้ำมนต์แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังวัดนะครับด้านใน ด้านในนะครับก็จะเป็นนี่นะครับ
นะโมคะ
แล้วก็บริเวณด้านในนะครับ ส่วนด้านในก็คือจะห้ามสุภาพสตรีเข้าไปนะครับ ก็จะมีเมล็ดข้าวพันปีนะครับก็อยู่ด้านในนะครับ
ซูมหน่อยค่ะ
เดี๋ยวพาเข้าไปด้านในนะครับ อันนี้เป็น พระธาตุเดิมนะครับ ถูกครอบไว้นะครับ
ด้านในซูมหน่อยที่เป็นเมล็ดกลมๆ
สาธุครับ นี่นะครับ นี่เป็นบริเวณด้านในนะครับพระธาตุนะครับ
ไม่ใช่อันนี้
นี่นะครับ
ภายในพระธาตุ
ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านในพระธาตุนะครับ เมล็ดข้าวพันปีนะครับ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับซึ่งอยู่ด้านในพระธาตุเชิงชุมวรวิหารที่สกลนครนะครับ ซึ่งลูกหลานสกลนครกราบไหว้สักการะบูชานะครับ นี่นะฮะ สวัสดีครับ ก็ ในคลิปนี้นะฮะ หลังจากที่พวกเรามา ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารที่สกลนครนะครับวันนี้เราก็ได้พามาไหว้พระหลวงพ่อพระองค์แสนนะครับซึ่งเป็นพระเก่าแก่ที่อยู่คู่จังหวัดสกลนครนะครับก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เป็นวันดีนะครับซึ่งเป็นวันเกิดของผมนั่นเองนะฮะก็
เป็นวันคล้ายวันเกิด
เป็นวันคล้ายวันเกิดนะฮะ
ของแอดชายนะคะ
ก็เลยมา รดน้ำมนต์แล้วก็นี่นะครับ ผูกแขนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ มาไหว้
ให้ ให้พระอาจารย์เพื่อนรดน้ำมนต์ให้
แล้วก็เคาะหัวให้ด้วยโป๊กๆนะฮะ <laughs> ก็มารับสิริมงคลนะครับ ทุกเดือน ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือเดือนเกิดก็แล้วแต่นะครับ ก็จะ พยายามพากันมาที่นี่เพื่อมารดน้ำขอพรทุกเดือนนะครับ ก็เอาสิริมงคลเข้าตัวเองนะครับ แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อำนวยอวยพรให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ ให้ ดังใจหวังเนาะนะครับ แอดนุกมี อะไรอยากจะพูดกับ FC ปิดท้ายไหมครับนะ
ก็เหมือนเดิมก็คิดถึงค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ ขึ้นไปที่บ้านลุงแต่ว่าก็เป็นแอดมินนะคะดูให้อยู่ที่บ้านนะคะก็เห็นหมดนะคะที่พี่ๆพิมพ์หรือว่าคอมเมนต์มานะคะน้องนุกก็ขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกคนนะคะที่ มีเมตตานะคะแล้วก็ คอยสนับสนุน support ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะที่ทำงานที่บ้านลุงพลนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะคะเป็นวัดที่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนครแล้วก็ถือโอกาส อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นวันเกิดของแอดอดิศรด้วยนะคะก็ น้องนุกก็ ฝากกดติดตามช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะคะให้ ยอดไปถึง 30,000 sub นะคะแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดการสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วนะคะก็ให้ สิ่งนั้นนะคะจงพลันสำเร็จนะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ